เก็บหน่วยกิตครบแล้ว คาดว่าจะจบต้องยื่นคำร้องขอสำเร็จการศึกษาด้วยนะ เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆ เลย เพราะว่ามหาวิทยาลัยจะได้เตรียมเอกสารการจบให้เราไม่ยากเลยนะคะ วันนี้เปียโนจะมาบอกขั้นตอนการยื่นขอจบการศึกษา สามารถกดบนมือถือแป๊บเดียวก็เสร็จเลยค่ะ มหาวิทยาลัยจะส่ง LINE SCMS Student มาในมือถือของเรา ให้เราตรวจสอบข้อมูล กดยืนยัน แล้วรอมหาวิทยาลัยแจ้งผลได้เลยค่ะ จากนั้นทางมหาวิทยาลัยก็จะส่งข้อความมาใน LINE SCMS Student อีกครั้ง เป็นข้อความขอแสดงความยินดีกับทุกคนค่ะ จากนั้นเพื่อนๆ ก็เริ่มยื่นเอกสารได้เลยค่ะ 1. เริ่มด้วยการเข้าไปใน LINE SCMS Student เริ่มต้นด้วยการเข้าไปใน SCMS สามารถเข้าได้ทั้งเว็บไซต์และ LINE ได้เลยค่ะ 2. เลือกยื่นคำร้องออนไลน์ ในหัวข้อ OL 401 ขอสำเร็จการศึกษา 3. ตรวจสอบคำร้องและพิมพ์ใบแจ้งการชำระเงิน เพื่อเพื่อนๆ จะได้นำไปชำระที่ธนาคาร 4. นำรูปถ่ายสวมชุดคุย ขนาด 1 นิ้วจำนวน 2 รูป มาส่งที่สำนักงานทะเบียนอาคาร 1 ชั้น L ทางมหาวิทยาลัยก็จะส่งดิจิตอลทรานสคริปต์มาให้ เรียบร้อยแล้วนะคะ แค่นี้ก็สำเร็จการศึกษาได้แล้วค่ะ